Ett och tre.
สวัสดีค่ะ
Ma,
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ma, how?
โอเค
Oh.
Varsågod.
Nothing.
สวัสดีเด้อค่ะท่านผู้ชมสุผู้สุคนขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนทั้งหลายเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังแรงใจแม่ตายและแม่นวินดีนาเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้าเพิ่งเขามาเฮียนจ้าตอนนี้ห้าโมงเย็นครึ่งห้าโมงเย็นครึ่งแล้วจ้ะที่สวีเดนจ้า โอ้ย ส่วน แม่ตายเสือนี่ให้แม่นวินเนาะ ก็กลับมาแล้วจากโรงพยาบาล
Mamma, open
ซื้อรถนี่
Oh my God.
อันนี้บ่แพงดอกจ้ะ แล้วเจ้าของร้านเขาจำเม็ดวินได้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นให้อันนี้มาให้ฟรีจ้ะ
Ma, you have open
จำเม็ดวินได้ ส่วนลีน่า
den.
ส่วนลีน่าได้อันนี้ เป็นอีหยังล่ะ
What doing?
ยางลบกับอันแนวเหลาสอ นี่เนาะจ้ะเนาะ Det här ska man ha penna där i. Ja, man ska vässa penna. แต่ว่ามันต้องเหลาสอหมองนี่อืมโอ้ยให้สูตรกุมมี่นี่คือยางลบลูก is rabbit you see กระต่ายลูก
It's me. It's rabbit.
<coughs> เอาน้ำก่อนพี่น้อง
It's a rabbit. Hey, Lena.
แม่คุยกับท่านผู้ชมด้วยลูกโอ้ย คนหลายจ้ะอยู่ในเมืองคนหลาย
What
แม่ตายอัดคลิปไว้อยู่ เดี๋ยวหนูจะเอามาลงนะจ้ะอันนี้มามาทักทายพี่น้องว่าถึงบ้านแล้ว พอดีอยู่พ่อมาถึงถึงถึงบ้านแล้วเนาะจ้ะฝนกำลังลิ่นจ้ะให้อยู่มื้อนี้ฝนฝนบ่ตกตอนไปเนาะจ้ะเนาะ
Oh, oh.
ส่วนแม่นวินนะก็ จะไปโรงเรียนมื้ออื่น ลีน่าก็จะไปคือกันแม่ตายก็จะไปคือกันแม่ก็จะไปคือกันพรุ่งนี้ไปโรงเรียนค่ะ อันนี้ของลีน่า แล้วแม่ก็สิลงอีก
In the goodies.
กูดิสอะไรล่ะลูก Titta vad du har här. Oj!
Elena.
Den kan du ha här. Den kan du ha klistrat här i boken. แม่ตายบอกว่า มันเป็นคือจังสติกเกอร์เนาะให้เอาติดสมุด
Uh, me.
โอเค
I want this one.
อืม
But I got the Superman.
นางบ่ให้มัดผมพี่น้องนางอยากปล่อยผม สิมัดก็บ่ได้ ใครอยู่นางให้หวีผมน่ะแต่บ่ให้มัด ไปโรงเรียนนี่นางก็บ่อยากให้มัดย่างนางย้านบ่สวยบ่งามบ่หยองเพิ่นน่ะ แม่นวินส่วนแม่นวินนอนหลับเอ่อ บนรถเมล์เนาะจ้ะตอนตอนกลับมา
Titta!
อืม คนหลายหลายพี่น้อง ในเมืองเนาะคนหลาย ใครอยู่ แอมได้ไปโรงพยาบาลแอมไกลเนาะจะเป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลใหญ่เลยเด้อจ้ะ <coughs> เดี๋ยวแม่ตายจะมาทำเป็นคลิปเนาะจ้ะเนาะ ว่า เป็นจังไดแน่กับกับไปการหาหมอหยังซี่นะแม่นวินเนาะจ้ะ เมื่อยพี่น้อง <laughs> เพิ่งเพิ่งเขามาบ้าน มื้อนี้บ่ได้ตากฝนเด้แบก แบกลูก แบกลูกขึ้นรถเมล์ ถ้าเป็นรถรถเมล์แถวบ้านนี่มันบ่จะจะคนจะบ่หลายแต่นี่ได้เข้าไปในเมืองคนจะแน่นแออัดเพราะว่าคนเขาเลิกงานยามมื้อเช้าก็คนเขาจะไปที่ทำงานเพราะตอนกลับก็คนเลิกงานเนาะพี่น้องโอ้ยแน่นสนิทซะว่าซั่น
Ma ena godis.
แต่ซ้ำว่ากรุงเทพล่ะพี่น้อง
Melly också godis.
Godis.
Mamma! Melly också godis.
เออเมวิน också godis.
Na, na, na.
Godis บ่มีเหลือแต่ชิปอันนี้อะลูก
Mm. No, it's a sea.
Mamma har ingen godis.
I want the goodies.
ไม่มี godis อ๋อมีอันนี้อยู่สัน
Goodies.
ดัมเบิล
Ah, Rumble.
นี่นั่งโมเสเซสวัสดีค่ะก่อน
Like
แมนวินแดสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมมาก่อน
Like a
อืม ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
Ka.
แมนวินขอบคุณมากๆครับก่อน ขอบคุณมากๆครับก่อนได้
Come on, ครับ
แมนวินเขาเมื่อย
อืม
โดนเจาะเลือดจ้ะ แมนวินเอาไปซี่หลอดจ้ะ เพราะตามจริงเนี่ย ถ้าบ่เป็นอีหยังลีๆนี่เขาจะบ่เจาะเลือดอัน ของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตรวจสุขภาพตรวจเอ่อเขาเรียกว่าหยังตรวจหัวใจพี่น้อง ตรวจหัวใจ เดี๋ยวแม่ตายจะมาพูดเนาะจ้ะเนาะ อ่านี่ มาบอกพี่น้องว่าถึงบ้านแล้ว
Uh.
แบกอันเอ่อเขาเรียกว่าหยังก่อนลีน่าคือรถเข็นในเมืองเพราะลีน่านั่งนั่งบนรถเข็นแล้วลีน่าก็บ่อยากจะนั่งบนรถเข็นก็อยากเดินบัดนี้ก็ต้องเอาลงอีกแล้วคนก็แน่นแออัดเนาะจ้ะ
Best thing forever.
ทางที่ดีคือ
The best
รถเข็นน่ะเฮาไปได้แต่เฮาต้องสายตาต้องให้ไวกับหูหูต้องไวๆ
thing ever.
<coughs> เพราะว่าถ้าเฮาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเขาในเมืองเนาะ บางคนปั่นจักรยานกลับมาทางพี่กลับมาทางพี่แล้วเขาเอิ่นปั่นแรงแม่นบ่จ้ะแล้วก็มีรถ ambulance มาทางพี่โอ้ย ต่อกันต่อกันเป็นคิวเป็นคิวอยู่ซ้ำกรุงเทพเลยล่ะจ้ะ ช่วงอันตอนหลังเลิกเลิกกันงานเนาะจ้ะ สี่ห้าโมงแลงนี่คนเลิกงานหลาย โอเคค่ะ หนูจะเอาคลิปนี้ลงเนาะจ้ะพี่น้องจะได้รู้ว่าหนูกับลูกเอ่อเขามาบ้านน่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ก็ห้าโมงเย็นครึ่งเนาะจ้ะหนูก็จะพาลูกเช็ดเนื้อเช็ดตัวเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าก่อนออกจากบ้านนั้นอาบน้ำให้เขาแล้วบัดที่นี้สิเช็ดเนื้อเช็ดตัวเอาเพราะเพราะว่าเขาสิได้นอนจ้ะแล้วก็แล้วก็จะได้พักผ่อนจักหน่อยเด็กน้อยนะเพราะแม่ต่ายก็จะไปกินยาเนาะจ้ะเนาะอ๋อแล้วก็จะให้ยาเมนวินพร้อมจ้ะเป็นยาที่แบบว่าเอ่อเอ่อแนวหายใจเนาะจ้ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวแม่ต่ายจะมาลงเป็นคลิปเป็นคลิปเด้อจ้ะแต่หนูจะเอาคลิปอันนี้ลงให้พี่น้องทันทีเด้อจ้ะว่ามาถึงบ้านแล้วจ้าสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเมนวิน
อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
เมนวิน happy
Money happy.
อืม Thank you very much.
Thank you very much.
อืม See you next time.
See you next time.
โอ้ Har du fått bilen där? บักหลาได้หยังแน่ลูกมื้อนี้
Green, green.
Green green the green car เหรอลูก
Green car.
Ja. Hej Lina.
It's blue.
Vad är det? A blue สีฟ้าลีน่าบอกว่าสีฟ้า
It's blue.
Den också blue. What, what, what color is this?
Uh,
Den สีแดงนะลูก
uh, blue.
What color is this?
Red.
Red. โอเคกลีนา say hej då. Hej då ค่ะบ๊ายบายแล้วจ้ะพี่น้องสุผู้สุคนบ๊ายบายจ้า
Hello.